พิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา วันที่ 27 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2566 คณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายของกรมประมง จังหวัดนครศรีธรรมราช นำโดย นายกอบศักดิ์ เกตเหมือน ประมงจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกรมประมง จังหวัดนครศรีธรรมราช นางสาวนิภา การศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช ประมงอำเภอ เจ้าหน้าที่กรมประมง เข้าร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 โดยปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจืดได้แก่ ปลาตะเพียนขาว และปลาบ้า จำนวน 200,000 ตัว เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล ตลอดจนสร้างเป็นแหล่งอาหาร เพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ และสร้างความมั่นคงทางอาหารในระบบนิเวศ และอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ ณ ท่าน้ำบริเวณศาลาประชาสุข 84 พรรษามหาราชา ตำบลเชียรใหญ่ อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายอภินันท์ เผือกผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ นายอำเภอเชียรใหญ่ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชียรใหญ่ ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เยาวชน และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้ ขอบพระคุณมากค่ะที่รับชมวิดีโอ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ